สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน วันนี้เรามีเมนูอีกเมนูหนึ่งที่เราชอบทำให้ลูกๆกินเนาะ เป็นเมนูง่ายๆทำไม่ยากเลย ชื่อเมนูว่า ขนมปังอบเบคอนไข่และชีส ก็มาดูส่วนผสมกันเลย ก็จะมีขนมปังก้อน แล้วก็มีชีส ชีสนี่แล้วแต่ตามชอบเลยเนาะ ใครชอบชีสอันไหนก็ใส่อันนั้น แล้วก็เบคอน เกลือ พริกไทย ไข่3ฟอง แล้วก็หอมซอย ใครจะใช้หอมสดก็ได้ วันนี้เราใช้หอมแช่แข็งซอยมาแล้ว ใครมีหอมสดก็ใช้หอมสด นมสด แล้วก็เนยเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลย ขนมปังก็จะหั่นตรงกลางออกมาอย่างนี้ คืออย่าให้มันทะลุมาข้างล่างนะเพื่อนๆ เอาแค่ตรงกลางออกแค่นี้นะ ให้มันเป็นหลุมอย่างนี้ แล้วก็ให้มันเหลือขอบไว้ด้วยนะ อย่าตัดขอบออกไปเยอะ ระวังอย่าให้ทะลุ แค่นี้ก็พอ เอาตรงกลางออกนิดหน่อย ใครจะทำเป็นอาหารเย็น อาหารกลางวัน หรือจะเป็นอาหารเช้าก็ได้นะ อันเนี้ยแล้วแต่ตามชอบเลย ตัดเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนผสมกันเลยเนาะ เบคอนเราก็จะมาหั่นเบคอนให้เป็นชิ้น ประมาณนี้ 1 เซน ผัดเบคอนให้มันสุก แต่ไม่ต้องให้มันกรอบมาก เพราะมันต้องเอาเข้าเตาอบอีกรอบนึง เบคอนของเราก็สุกละ แล้วก็พักให้มันเย็นสักแป๊บก่อน ทีนี้เราก็มาเตรียมส่วนผสมไข่เนาะ โอเค แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลย ตามที่เราเตรียมไว้ 3 ฟอง ช่วงนี้ก็เปิดเตาไว้ที่อุณหภูมิ 180 องศาไฟบนล่างนะ ใส่นมลงไป 2 ช้อนโต๊ะ ใส่เกลือนิดหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะเพราะเบคอนมันก็เค็มอยู่แล้วเนาะ พริกไทย ใส่เบคอนลงไปเลย แล้วก็ใส่หอมลงไปสัก 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันเนาะ แล้วก็ใส่ชีสลงไป คนอีกรอบหนึ่ง ส่วนผสมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกัน ขนมปังที่เราเจาะตรงกลางไว้เตรียมไว้แล้วเนาะ แล้วก็ทาเนยลงไป ทีนี้เราก็มาเทส่วนผสมที่เราผสมไว้แล้วลงไปเลยเนาะ ช้อนตักดีกว่า มันจะได้แบ่งกันให้ทั่วถึงเนาะ ไม่ต้องใส่ให้มันล้นมากเกินไปนะ เดี๋ยวมันจะไหลออกข้างๆ พอดีเลย แล้วก็โรยชีสข้างหน้าโปะไปอีกรอบหนึ่ง ใครชอบชีสใส่ชีสเยอะๆไปเลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย เอาใส่เตาอบได้เลย อบประมาณ 20 ถึง 25 นาทีเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอบเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง เสร็จแล้วจ้า ขนมปังอบเบคอนไข่และชีสของเรา เป็นยังไง หน้าตาน่ากินไหมคะ ที่เห็นในจานมี 5 ชิ้น เพราะเราอบเพิ่มอีก 2 ชิ้นเนาะ แต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเอาไว้ ยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำตามได้เลยนะคะ ทำไม่ยากเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะ Lifestyle by Thip เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆ ออกมาให้เพื่อนๆได้ชมอีก สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย